สวัสดีครับเร็วสวัสดีสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับครับ ครับ ครับครับ ครับครับเร็ว ครับดีๆครับดีๆเฮ็ดนิ้วมืองามๆนะ ครับ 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 ครับผม ครับ ครับผม ครับเฮ็ดดีๆรอเด้อครับ ครับ ครับ เฮ็ดหนังซั่นสบ่ครับ เอ้า เอาอีกบ่เนี่ย ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยตัวหมู หมูอุดอุดอ่าหมูอุดอุดเนี่ย อืออือ ดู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  ดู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  ครับบ้านครับครับก่อนครับเป็นไหม แม่นไผน่ะแม่นไผน่ะแม่นไผน่ะ ไก่เอ้ย ไก่เอ้ย มานี่ไก่เอ้ย มานี่ไก่เอ้ยเอ้า ลูกกีดลูกกีดแท้ ลูกกีดใส่กล่องปะ หึ กีดใส่กล่อง